เฮ้ย
ท่านประธานเงียบๆหน่อย
เอ้ยทำอะไรของเธอเนี่ย
ท่านประธานลองฟังสิคะเหมือนมีใครกำลังวางแผนอะไรอยู่อะ
ไร้สาระออกไปได้แล้ว
ท่านประธานลองฟังสิ
เป็นแค่แม่บ้านต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
ที่รักไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมจัดการเรื่องนี้เอง
นั่นไงได้ยินใช่ไหมคะ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยแค่คู่รักคุยกัน ไปทำงานได้แล้ว ฉันจ้างเธอมาทำความสะอาดนะ ไม่ได้ให้มาสอนรู้เรื่องคนอื่น
แต่ว่าเท่าที่ฟังมามันดูไม่ปกติเลยนะคะ
จะเรื่องอะไรก็ช่างออกไปได้แล้ว
โอ๊ยเดี๋ยวท่านประธาน
ไป ออกไปได้แล้ว
เดี๋ยว ท่านประธาน
ออกไปได้แล้วเดี๋ยวคนอื่นจะเข้าใจผิดเอา
สวัสดีครับท่านประธาน
ผม ไปทำงานก่อนนะ
ที่รักคุณต้องไม่เชื่อผมแน่เลย ท่านประธานมีอะไรกันกับแม่บ้านในห้องน้ำอ่ะ ไม่มาไง เออจริงนี่ผมจะโกหกคุณทำไมล่ะ โอ้ย โถ่เอ้ย
แล้วพนักงานคนอื่นจะคิดยังไงเนี่ย เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้ทำไมคุณท็อปถึงมาอยู่ในห้องฉันได้อะ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะชอบเล่นของสูงแบบเนี้ย
นี่พูดอะไรของคุณอะ
อย่ามาตีหน้าซื่อหน่อยเลยนะ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ ว่าเธอทำอะไรกับท่านประธานในห้องน้ำ ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
มาลองกับฉันหน่อยไหมล่ะ รับรอง ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไอ้โรคจิตนี่เก็บความหื่นของแกไว้ใช้กับเมียแกนู่นฉันเป็นแม่บ้านนะจะไปมีอะไรกับท่านประธานได้ไง
ใครมันจะไปรู้ล่ะ เธออาจจะไม่อยากเป็นแม่บ้านแล้วก็ได้ เลยตัวเขาแรก
ว่างๆนะก็ไปใช้สิทธิประกันสังคมบ้างนะพาม้าออกจากปากอะหรือไม่ก็เอาเงินเดือนที่ได้อะไปโรงเรียนวิชาจริยธรรมใหม่นี่จบมาจากที่ไหนอะเขาไม่สอนเหรอเรื่องนี้อะ
เฮ้ย นี่ใหม่ๆกล้าดียังไงมาด่าผู้จัดการแบบฉันเนี่ยฮะ สักวันเนี่ย แกจะต้องโดนไล่ออก
คุณตูนครับ ช่วยเรียกแม่บ้านที่ชื่อไมไมมาหาผมทีด่วนเลย
ท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าคะ
เมื่อเช้าก่อนที่คุณจะเข้ามาหาผม คุณได้ยินอะไรบ้าง
อ๋อ คืองี้นะคะ วันนี้ฉันเข้างานเช้ากว่าปกติเพราะจะได้ทำความสะอาดห้องคุณก่อนที่คุณจะมา แต่พอฉันเปิดประตูเข้าไปก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในห้อง กำลังคุยกับใครก็ไม่รู้อยากยอกเงิน10 ล้านเอกสารบัญชีอะไรสักอย่างฉันเลยค่อยๆแง้มประตูเข้าไปดูแต่ก็ไม่เห็นว่าเป็นใคร พอเขาหันมาฉันก็ตกใจเลยรีบเปิดประตูห้องน้ำแล้วก็เข้าไปเจอคุณน่ะ มีอะไรเหรอคะ
เอกสารบัญชีของบริษัทหายไป
อะไรนะคะ
ฉันคิดว่าฉันรู้นะว่าใครเอาไป แต่เธอต้องช่วยฉัน
แล้วช่วยยังไงอะคะ อ้าว จะกลับแล้วเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ เธอจะให้ฉันอยู่ทำไมล่ะฮะ ไม่เห็นเหรอคนอื่นเขากลับกันหมดแล้วเนี่ย
ก็ไหนบอกว่าจะลองไงคะ เปลี่ยนใจแล้วเหรอ
แล้วไหนเธอบอกว่า ให้ฉันไปลองกับเมียไง
ก็ถ้ามีของดี มันก็ต้องแบ่งๆกันใช้ไหมอะคะ
ทำไมถึงมีสองใบอะ ตัวเลขไม่เหมือนกันนี่ ฮัลโหลครับ ขอโทษนะครับที่มารบกวนเวลาเลิกงานของคุณน่ะ แต่ว่า ช่วยเช็คให้ผมหน่อยได้ไหม ว่ายอดที่เบิกล่าสุดเนี่ย ยอดเท่าไหร่ครับ
งานล่าสุดเป็นยอดจากคุณบิวตี้นะคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ สักครู่นะคะ ยอดที่เบิกล่าสุดของวันที่ 17 กันยา 6,800,000 บาทค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ ไอ้พวกเลี้ยงไม่เชื่อง คุณท็อป
ท่านประธาน
นี่คืออะไร ฮะ
มันคือแบบว่ามัน
ยอดจริงๆเนี่ยคือ1,800,000แต่คุณบิวตี้เบิกไป6,800,000นี่คุณจะบอกนะว่าคุณสองผัวเมียรวมหัวกันโกงเงินบริษัทผมอะฮะ
ท่านประธานครับ ผมขอโทษนะครับคือผมใส่ตัวเลขผิดไปนิดเดียวเองครับ
ใส่เลขผิดเหรอ คุณอย่ามาแก้ตัวหน่อยเลยคุณท็อป เลขหนึ่งกับเลขหกนี่มันต่างคนละโยชน์เลยนะบริษัทเราเสียหายไปตั้งกี่ล้าน
ผมขอโทษนะครับท่านประธาน
ผมไล่คุณออกแล้วก็เมียของคุณด้วย
แต่ท่านประธานครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับผมขอร้องนะครับ
เราอะ ไปสู้กันในชั้นศาลแทนแล้วกันนะครับ
ท่านประธานครับผมยอมรับผิดทุกอย่างเลยครับท่านประธานอย่าเอาเรื่องผมเลยนะครับ
เสียใจด้วยนะครับ ออกไปจากบริษัทผมได้นะแล้วก็อย่ามาเยี่ยมที่นี่อีกรวมถึงเมียคุณด้วย ไป
สมน้ำหน้าทำงานดีๆไม่ชอบชอบหาเรื่องใส่ตัวเอาไปเลย ไปสุด
ขอบคุณเธอมากนะที่ช่วยฉันไว้อะ
ค่ะแต่ว่าท่านประธานนะควรมาให้เร็วกว่านี้นะคะนี่ฉันเกือบโดนมันปั้มอ่ะ
ขอโทษทีพอดีฉันต้องโทรไปเช็คกับฝ่ายบัญชีก่อนนะแล้ว เธอเป็นอะไรไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะ เรื่องแค่เนี้ยไม่เอาอยู่
โอเค เก่งนะเนี่ย
แน่นอนค่ะ ผมน้ำหน้า